Pick your seasonal occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friends, your only
สวัสดีค่ะพบกับพี่
talk to when summer
นานะอีกแล้วนะคะในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ
ends.
วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของน้ำหอมนะคะ ซึ่งเป็น Limited Edition ของแบรนด์ Diptyque ค่ะ วันนี้มาในกลิ่น eau moheli นั่นเองค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยกด Subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย
Pick your seasonal occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friends,
ในส่วนของคอนเซปต์นะคะหรือว่าภาพรวมของน้ำหอมกลิ่นนี้เขาจะเน้นในเรื่องของความเป็นกลิ่นของดอกไม้สีเหลืองนะคะก็คือ
only talk.
Yellow Floral นั่นเองนะคะแล้วก็ Floral ค่ะแล้วก็ Woody เป็นหลักเพราะฉะนั้นก็จะออกแนวมีความหวานๆนิดนึงนะคะแต่เขาออกมาเป็น Limited Edition แล้วเขาเคลมว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Unisex ที่สามารถใช้ได้ทั้งกับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแต่เดี๋ยวเราไปดูที่มาของโน้ตของน้ำหอมกลิ่นนี้กันต่อเลยค่ะ ในส่วนของ top note ของน้ำหอม Diptyque eau Moheli จะเป็น ginger ค่ะ แล้วก็ pink pepper Middle note ค่ะจะเป็นดอกกระดังงา Floral note ค่ะ Base note ค่ะจะเป็น benzoin vetiver แล้วก็ patchouli
Let's clock out, you and me,
เดี๋ยวเรามาทดสอบกลิ่นกันเลยนะคะ
wander over West County.
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะเป็นน้ำหอมที่เป็น Limited Edition นะคะ แล้วเขาก็เคลมอย่างที่พี่เรียนไปว่าเขาเนี่ยบอกว่าเหมาะกับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ เป็นยูนิเซ็กแต่สำหรับพี่ส่วนตัวนะที่เขาเคลมบอกว่าภาพรวมเนี่ยจะเป็นดอกไม้สีเหลืองหรือเป็นกลิ่นของดอกกระดังงาเนี่ยเขาจะออกมาในตอนหลังจากการใช้ไปแล้วผ่านไป 20 นาทีถึง 30 นาทีขึ้นไปนะคะ แต่ในส่วนของ top note เนี่ยที่พี่ได้กลิ่นจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความโปร่งนะคะ เป็นกลิ่นที่มีความเย็นๆนะคล้ายๆกลิ่นฟองสบู่กลิ่นสบู่นะคะอาบน้ำประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นกระดังงาที่ไม่ได้หวานมาก แล้วก็ไม่ได้ฉุนแล้วก็ไม่ได้ปวดจมูกนะคะ พี่รู้สึกถึงความเป็นกลิ่นของดอกไม้ที่เราลองนึกถึงเราไปนั่งใต้ต้นไม้นะคะ ของดอกไม้สีขาวตอนกลางคืนนะคะ กลิ่นจะออกเป็นแนวนั้นนะคะ ดอกไม้สีขาวตระกูลประมาณนั้นนะคะ แต่พอผ่านไป 20 นาทีแน่นอนกลิ่นของดอกกระดังงาก็ขึ้นมา แต่ก็อย่างที่บอกเป็นกลิ่นกระดังงาที่ไม่ได้รุนแรง เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่ค่อนข้างที่จะสามารถใช้ได้ที่เป็นยูนิเซ็กนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวของพี่เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะมีความหวานนะคะ ค่อนข้างมากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเหมาะกับสาวๆนะคะ มากกว่าคุณผู้ชาย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าคุณผู้ชายใช้ไม่ได้นะคะ
You and me, wander over West County.
สไตล์ ของกลิ่นอาจจะเป็นกลิ่นที่มีความโปร่งๆนะสะอาดสะอาดแล้วก็หวานนิดๆ creamy หน่อยๆนะคะ กลิ่นฟองสบู่หน่อยๆ แล้วก็เป็นกลิ่นดอกไม้นะคะ กระดังงาที่ไม่ได้โบราณอย่างชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่กลางวันนะคะ จนถึงงานกลางคืนเลยใช้ได้ตั้งแต่สาวออฟฟิศขึ้นไปนะคะหนุ่มๆก็สามารถใช้ได้แล้วเราก็สามารถใช้เทคนิคในเรื่องของการไป blend นะคะ หรือไป layer กับน้ำหอมกลิ่นอื่นที่มีความเป็น woody นะคะ หรือว่ามีความเป็น คุณผู้ชายที่สุขุมลุ่มลึกเนี่ยมากขึ้นไปอีกก็ได้ก็จะได้ออกมาอีกเป็นแนวที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะสำหรับส่วนตัวของพี่ตัวนี้กลิ่นค่อนข้างโปร่งนะคะตอนแรกคิดว่าน่าจะหวานกว่านี้ก็เลยค่อนข้างโอเคไม่ได้ฉุนไม่ได้เข้มข้นมากแต่ความติดทนก็ค่อนข้างโอเคนะคะถึงแม้ตัวนี้จะเป็น Eau de Toilette ก็ตามก็อย่างต่ำ8ชั่วโมงก็สามารถอยู่ได้และยิ่งถ้าสมมติใส่ลักษณะที่เป็นสูทหรือ blazer แบบนี้เราก็ฉีดใส่สำลีนะคะหรือว่าใส่ปกเสื้อด้านในเนี่ยก็จะทำให้กลิ่นนะคะติดทนนานแล้วก็ไม่กระจายตัวรุนแรงหรือรวดเร็วเกินไปนะคะค่อยๆนะคะกลิ่นออกมาค่อยๆหอมหวนอบอวลแล้วก็ช่วยให้รู้สึกสบายแล้วก็รู้สึกเย็นอีก ด้วย
You and me wander around West County.
ทีนี้ถ้าเป็นสำหรับสไตล์นะคะในเรื่องของการแต่งตัวที่เหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้พี่คิดว่าไม่ได้ fix นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นน้ำหอมที่มีความหวานมากนะหรือเท่มากหรือเปรี้ยวมากหรือเซ็กซี่มากเป็นความลงตัวกลางๆที่รู้สึกเหมือนเราอาบน้ำมาใหม่ๆแล้วรู้สึกสดชื่นเพราะฉะนั้นได้หมดเลยนะคะสไตล์แล้วแต่นะคะยังไงก็ได้ส่วนคุณผู้ชายเนี่ยพี่ก็คิดว่าก็อย่างที่บอกถ้าเราไป layer กับน้ำหอมที่มีความเป็น woody เนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำหอมที่เป็นลักษณะที่ไม่เป็นทางการมากนักนะคะออกสไตล์ casual นะคะแล้วก็สไตล์แบบไม่เป็นทางการก็ค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ใช้ได้ในอากาศร้อนบ้านเราก็ยังพอไหวนะคะก็สเปรย์เพียงแค่ 1-2 ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้
Your seasonal occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friends you only talk to till summer ends. The best way to spend your day in it when you're only making $10 every 60 minutes. Let's clock out, you and me, wander around West County. Take my hand, shop and see,
ถือว่า Diptyque นะคะ eau Moheli ตัวนี้เนี่ยทำออกมาในสไตล์ของดอกกระดังงาที่ทันสมัยนะคะแล้วก็ไม่นะคะรู้สึกว่าวินเทจหรือโบราณเกินไปแล้วก็เป็นกลิ่นที่สะอาดกำลังดีก็ถือว่า
only give me hour.
performance ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะได้ทดลองน้ำหอมกลิ่นนี้หรือยังชอบไหมแล้วได้ผลอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะหรือถ้าใครอยากให้พี่รีวิวน้ำหอมตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ใน
Your seasonal occupation.
คลิปหน้าบ๊ายบาย
It's time to send in your application.
สวัสดีค่ะ
Get to know your short-term friends you only talk to till summer ends.